ตายแล้วงั้นเหรอ
ไม่เหมือน
มากเลย
จะไม่รบกวนขอเพียงได้อยู่ใกล้เธอ If you love me, if you really love me,
ความผูกพันที่มองไม่เห็น
bring it where you are.
แต่ลืมไม่ลง มายาแห่งกลิ่น มายาของอารมณ์ กลิ่นหอมเกินห้ามใจ แป้งเย็นเภสัช
เด็กชอบ Carnation UHT นมแคลเซียมสูง ลองเลย
วิกซอลสะอาดนาน เพราะมีสารเคลือบช่วยกันคราบต่อเนื่อง วิกซอลสะอาดนาน สบายแรง
กัตทูดูออลเมื่อมีอาการแสบร้อนกลางอกเรอเปรี้ยวเนื่องจากกรดไหลย้อนกัตทูดูออลยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนและลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำสองกลไกช่วยลดกรดและสร้างชั้นเจลใช้กัตทูดูออลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮ้ย นั่น KFC
KFC Bucket พอใจ 199 บาท เริ่ม 5 มกราคมนี้
แอบรักแฟนเก่าโดยไม่รู้ตัว ทั้งที่ก็รู้ว่าเธอมีใครในหัวใจ เมื่อเธอเป็นแค่แฟนเก่า แต่เข้ามาทำให้ใจวุ่นวายได้ง่าย จะอดทนไม่ไหวใจมันแอบรักเธอ
ชีวิตก็เหมือนกาแฟ ลดน้ำตาลลงบ้างก็ได้ เลือกเนสกาแฟสูตรน้ำตาลน้อยกว่า
Masterpiece เวทีบรรลือโลกเข้มข้นยิ่งขึ้นในรอบ semi-final ที่เป็นต้นไป
จะไม่รบกวนขอเพียงได้อยู่ใกล้เธอ
เมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน ผิวคล้ำมีริ้วรอยหน้าเป็นฝ้าจัดการด้วยจุฬาเฮิร์บ3โซนผงปรุงรสฟ้าไทยรสหมู
พวกเอง